เปิดคฤหาสน์ของแพทริเซีย กู๊ด ธัญชนก กู๊ด เรียกได้ว่าเธอนั้นไม่ธรรมดาเลยจริงๆค่ะ สำหรับธัญชนก กู๊ด หรือแพทริเซีย ธัญชนก กู๊ด ซึ่งเราอยากจะให้เพื่อนๆได้อ่านเรื่องราวของสาวน้อยคนนี้กันสักหน่อย รับรองเลยว่าเพื่อนๆทุกคนนั้นจะต้องชอบกันมากแน่นอน เพราะเธอคนนี้นั้นเป็นอีกหนึ่งคนสาวสวยที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้ โดยเธอคนนี้แท้จริงแล้ว เธอมีชื่อจริงๆว่าธัญชนก กู๊ด หรือชื่อเล่นว่าแพทนั่นเอง โดยเธอคนนี้นั้นเป็นนักแสดงและนางแบบหญิงลูกครึ่งอังกฤษและไทย เธอในปัจจุบันนั้นสาวสวยคนนี้นั้นเพิ่งจะอายุเพียง ยี่สิบสี่ เท่านั้นเอง ถือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วและหลายๆคนนั้นก็ชอบเธอกันมากด้วย สำหรับสาวสวยคนนี้นั้นเธอได้เริ่มต้นจากการที่เธอเป็นนักแสดงในสังกัดของช่องสาม โดยเรื่องแรกที่เธอคนนี้นั้นได้แสดงก็คือเรื่องหนุ่มบ้านไร่กับหวานใจไฮโซนอก จากนี้แล้วเรื่องการแสดงที่ว่าดีเรื่องอื่นๆเธอก็ทำได้ดีมากๆ เช่นกันด้วยอย่างเช่นเรื่องของการเรียนที่เธอคนนี้นั้นทำดีมากจริงๆ โดยเธอนั้นจบปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สาขาวิชาการจัดการสื่อสาร โดยได้เกียรตินิยมอันดับที่หนึ่งเลยทีเดียว ถึง สามจุดเจ็ดศูนย์ ไม่ได้ธรรมดาจริงๆนะคะเนี่ย ในปัจจุบันเธอคนนี้นั้นคบหากับหนุ่มไฮโซชื่อดัง อย่างไฮโซโน้ต น้องชายของหนุ่มน็อตที่คบกับสาวชมพู่อารยาหลายๆคนนั้น ก็น่าจะรู้กันดีว่าพวกเขานั้นน่ารักมากๆเลยสำหรับคู่นี้ในวันนี้แน่นอนเลยว่าเราจะพาเพื่อนๆไปชมบ้านของเธอกันค่ะ โดยบ้านของเธอคนนี้นั้นมีอยู่กันสี่คน โดยมีพ่อแม่และน้องชายรวมถึงเธอเองด้วย เป็นบ้านที่มีสวนรอบบ้านและนอกจากนี้ยังดูสงบและสวยแบบสุดๆอีกด้วย หลายๆคนนั้นเห็นแล้วก็ชอบมาก เพราะบ้านหลังนี้นั้นดูสะอาดตาและบรรยากาศดีจริงๆ ภายในก็ดูหรูมาก ตกแต่งเรียบง่ายแต่ดูหรูไปในตัว เมื่อมองมานอกบ้านก็จะรู้เลยว่าบ้านหลังนั้นค่อนข้างใหญ่แถมยังเหมาะสมกับเธอคนนี้มากๆเลยจริงๆ หวังว่าทุกคนนั้นจะชอบกันนะ